หัวแบบนั้นครับตาตัวดำตาตัวแดงโตไปถึงก้าหน้าขาโตไปถึงก้าหน้าตัวดำปวดไปออก แต่ถ้าว่าปวดไปถ้าว่าปวดตีหัวตัวดำมันปวดได้เลยพอดำตั้งโคเป็นมันป่าหัวเป็น
ไอ้ดำพิงไอ้แดงก้มแดงโซนไปอัดไป
แดงจุกไป
มันป่าหัวเป็นตัวดำไม่ต้องครับไอ้แดงต้องโกไปถึงก้าหน้าครับ
ลุกไป
ถ้านอกได้ต้องก้าหน้าครับ14นะครับ14ตอนนี้14มีต่อรอง14มีรองลาวส่งดาวขึ้นต่อลาวสี่รองลาวสี่รองลาว
สี่มีรองแล้วนะสี่มีรองนะสี่มีรอง
ตัวดำมันป่าหัวดีไปหรอกครับตัวแดงไม่ยอมต่อไปถึงก้าหน้านะครับ
สี่รอง วันนี้วันที่จะได้24เหรอ
เสีย
เนี่ย
ส่งกาวต่อ
ไอ้ดำมันเป็นมวยจังป่าหัว
33 นาทีนะครับ
เวลาชน33 นาทีป้านเร็วนะ
ที่ลองส่งดาวต่อนะครับ
พอนายมาเป้ามาก็ต้อนรับเลยนะ
จนนานจังวน
นายมาเป้าอ่ะ
ที่ไหนที่ไหน 93เนี่ย
33เลย
33 นาที
33 34อย่างเงี้ยเลยป่ะ ไอ้ดับจ้อยเอ้ยไอ้ดับมาหน้าแดงมัดไป
ไอแดงเต็ม
ทำมาเด็กที่เราทำ
เอา
ไอแดงขึ้นมา
โอ้ยเด็กที่โอ้ย
ไอ้แดงจิ้มแต่ทุกคนตัวดำไม่นะจิ้มทุกคนตัวดำนะดำดักกี้นะ
โอ้ย ทำตั้งหัวหลังนะ
ดำจิ้มมาเร็ว เออ
ทำตั้งหัวหลังเลยนะระวังนะระวังนะ
มาจิ้มเนี่ย
อาลองอาลอง
อารมณ์
เก่งมันเก่งช่วยตายมันมาจิ้มไม่ตั้มตัวดำ
ตัวดำตั้งหัวหลังเลยไปน้องตัวดำตั้งหัวหลังเลยนะไปเด็กที่นะ
ไอ้แดงโซ่แดงจุกมา
อาต่อ
อารมณ์
อาต่อแดงต่อ
105นะ
ไอ้แดงมุ่งเรือรองนะแดงมุ่งเรือรองนะ โอ้โหหน้าเลย
กากาอาต่อสี่ลง
5 ต่อ 4 รอง
อาต่อสี่ลงอาต่อสี่ลงนะราคาอยู่แดงราคาแดงนะ
นี่ลองนี่ลองต้องกาวต่อที่ลองต้องกาวต่อ
ตัวดำมันก็ไม่ยอมเองนะ
ตัวดำผมบอกแล้วพี่น้องครับหัวตรงมันยังตั้งหัวลาวแก่งหัวด้วยเลยนะครับติ้มหัวอยู่เลยนะระวังด้วย ก็การร้องก็การร้อง
ไอ้แดงก้มมาดำยกไอ้แดงเวียงมา
ต้องการร้อง ถ้าอย่างแรกไอ้ดำหน้าหนาจังพี่น้องเอ้ยแดงมีแต่นี้เลยแดงมีแต่นี้แล้ว
ราคาอารองนะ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 
แดงมีแต่นี้แล้วแล้ว หัวตรงมันต้องตัวดำแล้วหัวตรงมันต้องตัวดำแล้ว
105นะ
ตั้งหัวต่ำอยู่เลยพี่น้องไอ้ดำไม่แดงนะครับไม่เนียนการยกยกเลยครับเล่มาวันนี้ก็จริงแต่ว่าใจโจ้สุดๆ
105
ไอ้แดงมีแต่นี้นะพี่น้อง อาลอง
ราคาอารองนะอารองนะอารองนะอาถึงก็มีรองนะอาถึงก็มีรองนะ
หกต่อ
อากลึงอากลึง
หกต่ออาถึงรองหกต่ออาถึงรองนะ
6 ต่ออากลึงรอง
ได้หมดว่า หกลอง หกลอง
6 รอง
7ต่อ7ต่อรองแดงต่อ 7รอง
ราคาเจ็ดต่อรองนะเจ็ดต่อรองนะ
ดูมันตั้งโก้เบิ้ลอยู่เลยดูดำดูเป็นเล่แต่นู้นไม่กลัวเลยดำนี่จนมีน้ำใจจัง แต่ว่าอันนี้พี่น้องครับ ร่างกายสภาพร่างกายกำลังไม่เอื้อมหน่วยเท่าไรแต่ว่าใจสู้จัง ใจจัง ไม่มีการว่าอดทนว่าไงครับ คอยจังหวะของตัวเองนะครับวัวตรงบ่มีปลายเข้าได้นะได้ครับ ทำตั้งหมดด้วยนะพี่น้องเจ็บลงเจ็บลงเจ็บลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ดำเดินนับอ่ะ
เจ็บลงเจ็บลง
เจ็ดรอง
ไปลงไปลง
เจ็ดรองไอ้ดำเตี้ยไอ้ดำเตี้ย
ดำทิ้งไป เดิน
ลาได้นะดำลาได้แต่มันก่อนเหนื่อยกับเหนื่อยกัน
เปิดดำนะเปิดดำนะ
ดำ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 
เพื่อดำนะเพื่อดำเพื่อดำ
เปิดดำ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 
เพื่อดำเพื่อดำ ก่อนเหนื่อยกับเหนื่อยปลายก้อนกับมันจะขึ้นบ้าง
ดำต่อเป๊ะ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 
ร้อยแปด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 
ดำนะดำนะ
ราคาดำต่อเป๊ะดำต่อเป๊ะดำต่อเป๊ะ
ดำตัวแปด
เมื่อดำอย่างเดียวเมื่อดำอย่างเดียว
ราคาอยู่ดำนะราคาดำนะดำต่อเป๊ะดำต่อเป๊ะดำต่อเป๊ะ
ดำตัวแปดดำแปดเดินไปดำ
บังเลยไปเลยดำไปเลยบังลงดำ
ดำต่อเป๊ะดำต่อเป๊ะดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะ
ร้อยเจ็ดนะมันต่อมันต่อ
ดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะ
ดำหนาได้เลยนะดำหนาได้เลยนะดำทิ่มนะ
ราคา ไอ้ดำจิ้มอ่ะไอ้แดงอะไรไม่
ดำโตดำโตดิ
ดำตกดำตก
ไอ้ดำเดินชนกับไปจุบไอ้ดำเดินอัดวัดเลย
ดำโตนะพี่น้อง ดำหนาได้เลยหนาได้เลยตรงนี้หนาเลยดำโตนะ
ราคาต่อต่อต่อ
ตัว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 
บังเลยบังเลยบังเลย
กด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 ไอ้กดลงล่าง
ลงลงลง
โอ้ราคาหกลงหกเลยกูเลยราคาดีมั้ง
บังเลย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 สมาธิ
นี่ดำต่อ หกลงแล้วกูนะ
ลงลงเปิดดำอย่างเดียวเราไม่ลงวัวมันเป็นล็อกเด้อ
ไอ้แดงโจแดงโจราคา
เปิดดำตัวพกตัวมั่งเลย
เจ็ดโต๊ะลงนะเจ็ดโต๊ะลงนะ
เจ็ดตัวนะลง
ตาจะตาดำตัวเจ็ด
กูรู้ไปถึงราคามึงบางที
ใครเล่นดำนะครับ ใครลงดำยัดไปนะครับ
เดี๋ยวก่อน
แทงตัวบอลนะแบบนี้
อ๋อหกพัน
ต้องตั้งหกต่อหกต่อ
ดำโต๊ะ
rồi úc
ดำโต๊ะนะดำโต๊ะนะลงนะดำโต๊ะ
อย่าคิดว่านานแล้วนะ
ดำตก
นะลง
อย่าคิดว่าตั้งนานแล้วนะครับ
ดำตก
ดำโต๊ะนะดำโต๊ะนะ
ตัวเองตัวเข้าทีเดียวได้นะเล่นดำตัวมั้งนะ
rồi úcนะน้ำมันต่อ
พวกวันนี้มาเปล่าไม่เคยแพ้พี่น้องครับผมบอกเลยว่าทำไม่เล่นตีหัวต่ำตีหัวดี
ราคา
ถ้าถึงก็มีแล้ว
เริ่มลังเลไว้ก่อน
ต่อดำต่อ
Rồi á nó mình to
ซาลูกู้แล้วพี่น้องคนนี้ติดไปติดมาซาลูกู้แล้ว
ราคาดำต่อห้านะดำต่อห้านะดำต่อห้านะ ดำต่อห้านะดำต่อห้านะ
โอ้แม่นะใจเลยซาลู กู้
Rồi á nó
ใครเล่นตัวนี้ไปเราพี่น้องครับปุ๊บก็ไม่รู้เล่นว่าพื้นแล้ว
ราคาต่อสองกาลงห้าต่อกา
ดำต่อต้องการ
ห้าตัวต้องการลง
ลง
เดี๋ยวนกได้แล้วจ้าก็ไปทุกตาเดี๋ยวจะได้หนึ่งตัวได้ไหม ผมบอกเลยใครเจอดำโลกูดำยับมาก กูเล่นแดงมันเป็นนี้มาแล้ว ดำต่อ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 
Rồi á nó
ดำต่อปะนะดำต่อปะนะครับ ตัวแดงนกได้ไหมนกได้กับกายนกได้
Rồi á nó mình to
ตัวนี้บวกเลยนี่บวกเลย
ราคาต่อสองกาลงห้าต่อ
นี่บวกเลย
กาลง
ห้าตัวต้องการลง
ราคาตรงกลางวัวต่ำๆวัวต่ำๆไม่เล่นก่อน วัวต่ำๆไม่เล่นก่อนพี่น้องเสียอะไรมากับนี่ ผมบอกเลยใจได้ละเมอเลยครับ ใจได้ตลอดนะครับหัวจน
ห้าตัวต้องการลง
แล้วก็เป็นตัวหนาตลอดนะครับที่ผมใจมาไม่เคยแพ้เขาเลยครับ
ราคาต่อสองกาลงห้าต่อกาลงราคาดำราคาดำนะ
ตัวแดงยับแล้วพี่น้องตัวแดงยับแล้ว ตัวแดงยับแล้ว ถ้าว่าตัวแดง99วันนี้ใจไม่จุกต่อน็อกแล้วยับแล้ว ยับแล้ว
ราคาโตนะโตนะ
ตัวแดงยับแล้ว
โตนะโต
มันเป็นตัวจุกตลอดเป็นตัวตั้มตลอดปวดตัวก้าวกลางเลยแต่ไม่ตั้มต่อไอ้แดง ยับแล้วแดง
แดงจุกลงโซนยกแล้วนะ
แดง
แดงโซ่แดงซักดำเลยมันมา
ไอ้ดำเต็ม
ดำไป
ไอ้ดำเต็ม
อัพไป สี่ต่อนะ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 
ตามลงตามลงตามลง
ตามลงสี่ลงแล้วนะสี่ลงสี่ลงห้าต่อสี่ลงห้าต่อสี่ลงนะ
ตามลงที่ลงที่ลง
สี่ลง
ที่ต่อที่ลงที่ต่อที่ลงที่ต่อ
สี่ต่อเลยสี่ต่อนะ
สี่ต่อนะสี่ต่อ
สี่ต่อนะสี่ต่อนะสี่ต่อนะ
แม่ตามแล้ว
สี่ต่อนะสี่ต่อนะ
ลอยสี่นะ
ที่ต่อที่ต่อ
ราคาสี่ตองเจ็ดรอสี่ตองเจ็ดรอนะ
สี่ต่อสองเจ็ดรอง
สี่รองนะสี่รองนะสี่รองนะสี่รอง
สี่รอง
นะสี่รองนะสี่รองนะ
ไปบังไปทางกลางรัวนกนานะ ถ้าว่ากลางบนก็ไม่แรงเราเลยนะกลางบนไปกลางรัวกลาง นะกลางรัวนะกลางรัวนะทำนะ
หนาเที่ยวแล้ว
เที่ยวกลางรั้ว
หนาเที่ยวแล้ว
พอไปแค่อยู่กลางรั้วเที่ยว
กลางรัวนะกลางรัวนะทำนะกลางรัวนะ
ถ้าแก่เขาเรารัวนี่เหยียดไหม
ตัวต่ออยู่กลางรัวนะ ในโกนในปลักนะในโกนในปลักนะ บรรยากาศ
มาจะอยู่กลางเลยไปเลยเที่ยวตรง
ตบเรานะ
ราคาโตส่งกาลง
โตสองกาลง
โตกาลง
อยู่แล้วพี่น้องกับกลางรัวนะระวังด้วย ไม่บังไปทางหัวชนดำเป็นรอบ
ตัวดำไปแกล้งอยู่กลางรั้วนะดำไปแกล้งอยู่กลางรั้วนะ
พี่น้องจนไม่น่าเรา
ราคาโตตรงกาลงโตกาลง
โตนะสองกาลง
พวกตัวแดงผมบอกเลยไม่ต้องมายุ่งมันแล้วพวกเล่นแดงก้อนหนาก้อนแล้วพวกเล่นดำมันต้องรุ่นนี่ไหมแต่ได้รุ่นในเตี้ยในแดง
โอ้นี่ปิกกันต้องจันไปนะ
ใต้ดำเต้น
ดำเดินขึ้นจากลุ่มเลยนะขึ้นมาจากลุ่มเลยนะ
ตัวแดงยับแล้วผมเลยตัวแดงยับแล้ว ต้องการต่อ
ตัวดำตาติ้มดีๆนะตัวแดงกันเลือตึ้งเลือเลยไปนะ
ต้องการต่อดำต่อ
แต่นี่มันไม่ต่ำมันเจ็บนะ ราคาส่งกาโตเลยฮะส่งกาโตนะ
ส่งกานะ
มันส่งกาโตนะ
ตัวแดงตัวเข้าไม่ได้เลยมันตัวล่างตัวแดงตัวเข้าไม่ได้
ส่งกาโตสี่โล
สองกาโตสี่ลง
ตัวแดงปิดตา
ส่งกาโตสี่โลส่งกาโตสี่โล
นะครับซึ่งมันก็เลยยับอยู่กลางๆนะครับจริงๆถ้าตัวแดงไม่ยับเนี่ยมันต้องเดินจุกต่อสิหัวตีเดินจุกอีตายเพื่อนนะแต่บาหัวนะครับตอนนี้พี่น้องครับยบไปเลยละไม่อ่านจุกมาแล้วไปเลยละ ผมว่าตรงทำติ้มมาได้เลย นั่นแหละพี่น้องวัวชนนะครับ มันต้องมีความจำเป็นคือหนึ่งเราต้องจำไม่แม่นครับ วัวชนตอนต้นมันพลื้อตอนกลางมันพลื้อตอนตายมันพลื้อนะครับ จำไม่แม่นพี่น้องครับแต่ละโค อย่าลืมตรงนี้เป็นอันขาดครับ ไอ้แดงยบเร็วนี่ผม ยบยังไงพี่น้องวัวเป็นตัวจุกตลอดนะครับตอนนี้มายืนยบอยู่ตรงนี้ ยบแล้วมันธรรมดาเรายบมันวัวตัวจุกตัวตั้มอยู่99เงินวันนี้นะครับไม่ตั้มต่อเรื่องกับตัวแดงครับผมมายบก่อนนะ
ราคาดำโต 29 4 รองนะ
เป็นอาชีพเป็นผมไม่เลยตัวแดงต้องตั้มต่อเรื่องที่
29 ต่อนะสี่รอง
ตัวดำรูปร่างใจเย็นลูกเป็ดบ้านลายเข้าเย้ยหลันปั๊มนะ
เต่านี่ต่อยบอ่ะ
ส่วนตัวแดงแดงแจ้งอาทิตย์โยเจเลยซ้ำพลังนะ
แต่ถ้าชุบวันนี้ผมไม่ว่าครับถ้าเดินชุบวันผมไม่ว่าครับก็เหมือนเดิมแต่ถ้ายืนยบวันนี้ไม่ตั้มตัวแสดงว่ายบแต่ตัวตรงไปรับเลย
ราคา 29 ต่อ4 รองนะ29 ต่อ 4รอง
29 ต่อนะสี่รอง
ตัวแดงได้ปักไอ้เจ๊ไอ้คอขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วไม่นะตรงนี้นะ
ตกลงไปรับเนตัวนี้ครับอันนี้ยบแล้วนะวันนี้ผมไม่รู้นะผมบาปวัวนะผมเล่นตามเต่า
ผมก็ว่าตัวดำมันไม่มีไม้เด็ดทีเด็ดเลย
แต่ว่าผมไม่พอ ผมบอกตัวแดงยบเลยตัวแดงอยู่ก้าวข้ามมันจุกตลอดเลยเริ่มจุกเริ่มจุกตอนนี้ก็เลย มาขอพวดที่แต่ไม่จุกต่อเรื่องครับ คือมากันโคลูกค้าในลำเพนะบางทีกับเป็นไปได้ไหนแต่ตอนนี้ราคาต่อหลวงนะครับ29
เจ้าก็ไงแดงอ่านหรือว่าตัวดำไม่มีปลายก็
ที่กับต่อแล้วครับดำต่อซี่แต่แดงยบแล้วพี่น้อง
อ่านชนก็อันก็อัน
ตัดใจไก่บาปลื้อพวกยบแล้ว
อ่านตู้เลย
เรียกว่าพี่น้องครับดำดงเล่นแล้วครับราคาขึ้น7
อ่านที่ไม่แดง
รอบครับอยู่โดดดึ้งโอ้โหมะพร้าวเลยลำเลยลำเลยลำเลย ดำดงพี่น้องครับเล่นอยู่แล้วครับราคาขึ้นมาที่7 ที่8ครับโดดเล่นวัวตรงบึ้มเหมือนล็อกยืนระยะชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปเล่นตัวรองวิ่งแล้วชิบหายแล้วไปลองจุดก็มา หัววิ่งแล้วยังดันรองกันอยู่ หัววิ่งแล้วยังดันรองกันอยู่แล้วก็ระวังด้วยนะ อย่าไปเชื่อนะมันล็อกอ่ะเชื่อผมเนี่ย
ราคาได้ดู
ราคา29ต่อ4รองได้ปะ ไอ้แดงส่วนแดงฟ้าลาแดงฟ้าลานะ
ไอ้แดงจุ๊บไป
อ๋อถ้าจุบวันนี้ไม่ปลื้ม เตะลอง ถ้าจุบวันนี้เตะลองอ๋อไม่ว่าครับ อย่ายกตัวนี้
ตัวแดงโซนตัวแดงจุกนั่นบอมนะตัวแดงมันก็เนื้อเต็มที่นะแต่มันไม่ป่าตรงนี้มันได้ปักง่ายใจคอเหมือนกันนะ
ไม่รู้นะใครว่าผมบางคนว่า ปากตัวแดงมั่งตัวดำมั่งเลยปากไม่ได้เบี้ยเพ่ ไม่อย่าปากก็ไปตายที่ปากก็ได้เบี้ยเพ่แต่ว่าหัวร่องผมบอกเลยผมถนัดหัวร่อง
29
ผมไม่เคยปากกับพี่น้องพ่อเลยผมปากกับพี่น้องโลกดังนั้น29ต่อ4รองครับดำต่อ
29นะ
29ต่อ4รองนะ29ต่อ4รองนะ
ไม่หวังว่ากูเดียวนี่ผมใจเราโตแต่ในราคามัน
29นะ
ราคาตายนะครับ หัวรอบรอบ มันต้องบาเป็นรับแบบตามแต่ว่าก็หัว เพราะว่าพูดแต่ว่าพวกมันถูกเล่นแดงก็ต้องอยู่แดงตลอดก็ใช่ไหมก็ไม่อยู่ก็ไม่ได้ดำ ดำทำลายมาแล้วพี่น้องนะอะไรเราโตทำลายมาฮะ ไอ้ไล่ลาว ไอ้ไล่แต่มันปิกปันนี่อันนี้ว่าจุดนี้
ถ้าไปตีลิ้นไหมนะ
ดำทำลายมานะจ๊ะ อย่ากายลิ้นแล้วกันนะครับถ้ากายลิ้นนี่เบื่อแดงกันลาวตัวอย่ามั่วตัวกลัวโตกันลาวตัว ไอ้ดำน้ำลายชุดลาวพี่น้องไอ้ดำน้ำลายเต็มปากเลยน้ำลายเต็มปากเลยน้ำลายย้อยเลยดำน้ำลายย้อยดำน้ำลายย้อย สี่รอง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 
สี่รอง
น้ำลายเป็นเหตุบอกนะครับว่าตัวเองกำลังเหนื่อยแล้วกำลังลิ้นจะมาแล้วลิ้นจะมาแล้ว สี่รอง ดำต่อ2 9 4 รอง
29นะสี่รอง อะไรพี่วะ
จนแม่เบี้ยเราแบบก็กูเล็กจัดบึ้งปลังบึ้งปลังนั่นถ้ากูนี่จนกูเล็กบึ้งสั้นตุกูเลย15 ต่อแล้วครับ ดำต่อมาครับดำน้ำลายมาแล้วเราได้ระวังเลยจ้ะ
ผ่านไปแล้ว
ตัวดำมีหน้าพุ่มเล่ว่าทำตายยุ่มเมี่ยงเหมือนกันนะดำจิ้มแดงต้อย
46 นาที
แดงต้อยแดงต้อย จิ้มไป
น้ำต่อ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 
ราคา3 ตัว3 ตัวดำตัว 3 นะดำตัว 3นะดำตัว 3นะดำตัว3นะ
3 ต่อ 3 ต่อนะมันต่อ 3 นะมันต่อ 3
แรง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 วัดลงไม่ได้เลยแรงวัดลงตกไม่ได้แล้ว
3 ต่อ
มาประเดต่อมาประเดต่อบังเลยบังเลย
ราคา 2 ตัว 2 ตัวนะ2 ตัวนะ
2 ต่อ
บังเลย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 เล่นบังเลย
เล่นเปล่าเปล่าไอ้แดงนี่
อะไรต้องเข้าไม่ได้แล้วบอกเลยแดงยบเลยแดงยบ
พันร้อยนะ
ราคา 1,100 ต่อนะครับ1,100 ต่อนะ1,100 ต่อนะ 1,100ต่อนะ 1,100ต่อนะ 1,100 ต่อนะ
เลยแมนไม่พี่น้องว่าแดงยุบเลยแดงยุบเลย เราเมนนะพี่น้องบอกเลยแดงยุบเลยแดงยุบแล้ว
แดงต้อยแดงต้อย
ไอ้แดงยุบแล้วมาปลาบอกแล้วมาปลาเตือนแล้วว่าแดงยุบแล้วนะ
ราคา 1,100 ต่อเมื่อนาลอยลงนะ 1,100ต่อเมื่อลงนะ
พันร้อยต่อเมื่อนาลง
ปัดลอยแล้วปัดลอยแล้วดำต่อปัดลอย
1,100บ่นะ โอ้ยแดงไปยืนยิ้มนะยืนยิ้มนะไอ้แดงไปยืนยิ้มนะ
เอ้ยบางไอ้ล้นนะบางไอ้ล้นนะบางไอ้เป็นนะบางไอ้ติ๊กเปิดหน้าร้อยลง
ตัวแดงไปยืนยิ้มนะตัวแดงไปยืนยิ้มนะ
แดงไปแล้วแดงไปแล้วแดงยุบแล้ว
ไอ้แดงไอ้แดงเดือดแดงเดือดดำตามไป
เอา
ดูนะดูนะ
เดินหนึ่ง
ไอ้แดงหยุบแล้วมาปลาบอกแล้วไอ้แดงหยุบแล้วแดงหยุบตั้ง
ไม่ยากกับปาเด้อ ไอ้ดำมันมาตีเด็ดเลยนัว
ไอ้แดงเดินแล้วแต่
นานแล้ว
ไอ้แดงกล้าดำจิ้มมันนั้น
ดำนี่ไปคลุกไป มันเดินแล้วแต่
ใช่ไหม
แดงหยุบแล้วบอกเลยแดงหยุบแล้ว
ดำนี่ไปคลุก
ไอ้นะยังเวียนยังเวียนนะเนี่ย ไอ้ดำจิ้มกับก้อนไอ้ดำไปจะยุ่งกับเรานะ
ดำแป้ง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 ก็มาที่ดำแป้ง แดงยุบตั้งนานแล้วนะ ดำได้มา
ดำได้มาเดียวดำได้มา
ดำได้มาเดียว
แดงยุบตั้งนานแล้วมาปลาบอกเลยดำยุบไอ้แดงยุบตั้งนานแล้ว
เดียว โอ้นี่ปิกกันไปปิกกันมานะมีนะก่อนว่างราคากูกี่ดูดีนะ โอ้ยถึงตัวดำ
ต่อไปไหมต่อไปไหม
เอาแต่ว่าต่อเข้าอีกครั้งแต่ว่าต่อเข้าอีกครั้ง
เป็นโตถึงราคา 15นะ แล้วก็แดงปิกมาเป็นโตถึงมันจ้องนะแล้วก็ปิกลบมาดำได้มาเดียวนะ
เห็นพี่น้องกูนี่ไม่รู้กินอะไรกันตอนนี้
ดำได้ตอนนี้ตัววัวตัวก็ไม่นะตอนนี้ตัววัวตัวก็ไม่นะ
นะครับมู่กาตากับมู่กาตาเลยพี่น้องบุฟเฟ่เลยกูนี่บุฟเฟ่เลยแบบเราจะได้บุฟเฟ่เลย โกเดียวโกเดียวดำจะนาไปเลย
ดำชนะ
ดำชนะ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 
โกเดียวบุฟ
ดำชนะนะดำชนะนะ
โอ้ย ปามน้องเฟส
40
จัดเกียร์อะไรนะ
49
49 นาทีนะชาย 49 นาทีนะเป็นว่ายชนะเท่านั้นนะ
ลูกด่างใจเย็นลูกเป็ดบ้านไร ลูกด่างใจเย็นลูกเป็ดบ้านไรเข้าใหญ่ลานปามก็น้องเฟสลานเทนะรงซักปามมุมน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะใจเวลา49 นาทีนะครับนะ
นี่ใช้เวลาไป49 นาที19 นาทีนะพี่น้อง ต่อไปก็คู่ที่4เป็นปัญหาเส้นบาท แต่ว่าน้องนามีโชเจริญตับนำใจเลยกู เล่นนะทวีศักดิ์กายโคคุณแป้วกับพี่ ตบกับกูลายซ้ำที่ซิ่งโกขายเรื่อลายส้มภาษาคงเจควันกายกูซิ่งโกขาย กูต่อไปหาเส้นโตไอ้หาเส้นตัวนะหาเส้นตัวนะ
อะไรช่วยเหรอ หนังไม่มาตัวนี้นะ
หนาตรงโรย แต่ได้เล่นกูนะ รักหลาตรงข้ามเลยแต่ว่าที่ไอ้หลังทุกคนเลยว่ามันจะมีอะไรที่ราคาได้เฉยๆไม่ต้องโทษใช่ไหม อ๋อว่าไม่ต้องโทษผมกล้าดีเฉยว่ากันเอง นึกว่าพี่น้องก็ว่าทางข้าว แม้แต่ไปเปิดตังตรงนั้นอย่าโง่นี่ไปแกงคออยู่ข้างรั้วเที่ยวเลยว่าได้กูพึดทีเดียว มันถ้ามันแบบก็ทิมนาโรนาโรนาเล่นจังนี่